สวัสดีครับ เฮ้ยเข้าเซิร์ฟผิดนี่หว่า สวัสดีครับก็พบกับเพชรว็อกซ่าเกมเมอร์นะครับ skin ไม่โหลดเลยเฮ้ย ครับซึ่ง บางคนอาจจะสังเกตได้ชัดนะครับว่าไอเซิร์ฟเนี่ยที่ว่าผม เอาชีวิตรอดในเก้านาทีแรกอะไอคลิปเก่าอะซึ่งผมได้ไปเล่นหลังไมค์นะครับซึ่งผมก็อาจอยู่แหละแต่ว่าคลิปมัน fail ครับก็เลยไม่ได้ลงนะครับ คนครับก็ เออเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปหลังคลิปแล้วกันนะครับว่าผมไปเจอทองที่ในถ้ำ ผมพาไปเจอถ้ำครับที่ว่าผมเจอทอง นี่ครับเออค่อยๆลงครับ ซึ่งผมทำทางลงไว้แล้ว ซึ่งเตอขึ้นอาจจะ ขึ้นยากครับให้ขุดดินตุนไว้ก็ดี เหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยากต่อทางมากเลย ซึ่งผมว่าต่อทางขึ้นอย่างเดียวครับไม่ได้ต่อทางลง จะดีแล้ว ก็ไอคลิปเก่าๆที่ว่าผมเฟลอะนะเพราะว่า ไม่ใช่เลยหรอกครับเพราะว่าคลิปเก่าๆที่ว่าผมเฟลอะ เออยังไงเดี๋ยว จะพูดว่ายังไงเดี๋ยว คือเอาอย่างนี้กันง่ายๆคือว่าเสียงรบกวนมันเยอะนะครับโอเคแบบ รถชงรถชนอะไรอย่างนี้ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่รถชนรถชน เออเสียงรบกวนเยอะอย่างแรกแล้วก็ น้องมันกวนเอาไว้นะครับหมากที่สอง เฮ้ยจาก หกสิบสี่เฮ้ยจะเหลือเข้านี้แล้ววะ โอเค อุ้ย what the โอเคครับซึ่ง นี่จะทำไม โค ใช้ที่ขุดหินก่อน โอเคครับ ขุดไปเรื่อยๆครับแล้วแล้วก็ใช่ใช่ผมจำได้เลย พวกคลิปที่ผมเฟลอะแบบเสียงมันไม่มีเว้ย คลิปนี้ผมไม่ผมดูก่อนว่าเสียงจะมีไหมถ้าเกิดมีผมก็ไม่เฟลอะ เฮ้ยทำไมเหล็กรู้สึกว่าหาง่ายอย่างเลยวะไอรอนเนี่ย สีนี้เออเอาไปเช็คได้นะครับซึ่งเน็ตแม่ง เหล็กแม่งหาง่ายอ่ะเออทองก็หาง่ายครับง่ายมากๆครับ ตุนเหล็กไว้เอ้ยตุนหินไว้เยอะแล้วไปลงไปข้างล่างกัน เพิ่งเห็นนะเนี่ย คุณไม่เชื่อก็เชิญครับแต่ว่าคนที่ดูคลิปผมว่าเอาชีวิตรอดในเก้านาทีแรกนะ เฮ้ยเฮ้ยเลือดลดยากดิเชียเฮ้ยทำไมลดน้อยอย่างเลยวะอ๋อ ชุดเกราะนั่นเอง เดี๋ยวผมพาดูครับว่าผมเจอทองไหน นี่ครับนี่ครับผมโดดลงไปตรงนี้โอเคจริงๆไว้ไม่ทันครับ นี่ครับไอ้รูโบโบนี่ครับนี่ครับนี่คือท้องครับจริงๆอ่ะมันมีหนึ่งสองสามสี่ครับมันมีสี่อันแต่ว่าอันนี้ผมเสือกไปขุดด้วยที่ขุดหินนะครับซึ่งผมโง่ครับ ผมเราอะโคตรโง่ครับ คลิปนี้ผมขอทำแบบสั้นๆนะครับผมขอไม่ทำยาว เพราะว่าผม มีสิ่งที่ต้องรีบไปครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เฟลเนี่ยผมเสียใจมากเลยนะ เออ สิบสิบกว่านาทีแล้วครับ โอเค งั้น เดี๋ยวผม เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยที่ผลิตหิน เฮ้ยต้องทำถัง ทำถังโดยด่วนถังถัง กลับเจองั้นเรามาเจอกันหลังกลับบ้านนะครับ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า งั้นผมก็ต้องคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นหลังไมค์มาแล้วกันเพราะเดี๋ยวมันเสียเวลา เพราะคลิปนี้ผมอาจจะรีบขอไปจริงๆครับ งั้นเราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ